สวัสดีครับ <coughs> วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ มา ทำโรงเรือนง่ายๆ เพราะว่า ไม้ <coughs> ไม้เริ่มเยอะแล้ว ไม้เริ่มเยอะจาก ไม่มีโรงเรือนให้มันก็ เดี๋ยวมันจะ ใบจะเสีย จะโดนแดดจัด นี่ทำโรงเรือนง่ายๆ เอาเหล็กตั้ง ทำเสาสองตัว ลวดขึงสแลนกลาง เดี๋ยวถ้าเกิดมีไม้ มาเพิ่มขึ้นก็ ก็จะทำเป็น ชั้นวางทีหนึ่ง ขึ้นอยู่กับไม้ว่ามันจะ เพิ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงไอ้นี่ เพิ่งได้มาเมื่อวานพิง พิงปรินเซส ไทคอนก็ยังไม่ขยับเลยฮะ พาไลโซ ใบใหญ่ ใหญ่ฟอร์มดี โชคเก้าชั้นด่างนี่ก็ <coughs> ใบจะไหม้หน่อย ตัวนี้ Black Black Dragon หรือคนไทยเรียกกุมารดำเรียกทรัพย์ นี่ก็ใบเลื่อยด่าง นี่ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มาก็ อโลคาเซียทีทเวนตี้โฟร์ สองต้น ซึ่งวันก่อนไป ตลาดเลิศนิมิตแถวมินบุรีต้นไซส์เนี้ย จับมา บอกห้าพัน ห้าอ่ะห้าพันเราก็จะเอาละ บอกเดี๋ยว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 โทรถามน้องก่อน ว่าราคานี้ยังปล่อยได้ไหม โทรถามน้องน้องบอกว่าหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งผมก็วาง วางพอดีเมื่อวานไปวัดตลาดวัดพระเงิน ได้มาสามพันโอ้เฮ้ยละคนละเรื่องเลย ดีนะไม่จับมาห้าพัน นะแต่ก็ไม่เป็นไร เต็มใจโดนหลอก รู้ว่าเขาหลอกเต็มใจให้หลอก ไอ้นี่ก็ ต้นนี้สวยฮะไอ้ บอนกระดาษด่างขาว ใบใหม่กำลังออกใบใหม่นี่ก็ด่างทั้งใบเลย ออกแล้ว ใบใหม่ ไอ้นี่ก็ White Princess สวยกำลังสวยเลยตัวนี้ก็ โมจิโต้ก็ได้มาใหม่ อ่าไอ้นี่ก็บอนกระดาษใบใหม่ออก <laughs> ไม่เหลืองไม่ด่างไม่อะไรเลย ไอ้ตัวนี้ก็ใบ ออกมาใหม่ก็ด่างขอบอยู่นิดนึง เห็นแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางไอ้ตัวนี้ทำเป็นต้นตั้งแม่ ต้นนี้ตั้งแม่น่าจะสวย นี่แหละเล่นไม้ด่างก็ประมาณนี้แหละ วันนี้มัน ทำโรงเรือนง่ายๆให้ ให้เขาได้อยู่ สบายๆไม่โดนแดดอันนี้จันแดงทีแรกเขาบอกจันโกเมน เมื่อวานไปถามผู้รู้อีกทีที่ตลาดวัดพระเงินเขาบอกจันแดง จันโกเมนจะใบเหลี่ยมๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ กล้วยป่าด่าง เสือพานทำมาติดบ้านไว้งั้นมีราคาแล้ว เหมือนกันแต่ตัวนี้เหมือน ไอ้ตัวนี้ทำท่าถ้าเกิด อาจจะมีราคาขึ้นมานิดหนึ่ง อันนี้ พุทธรักษาด่างนี่เขา แถมมา เนี่ยเอา ข้างๆบ้านให้เป็นประโยชน์ ทำเป็นโรงเรือนชั่วคราว ถ้าเกิดจะขยายทีต้อง ยกโรงเรือนไปอยู่ไร่อะ เพราะว่ามัน พื้นที่แค่นี้มันคงได้ไม้อะไรไม่ค่อย เท่าไหร่ นี่ฮะ อาศัยทำเป็นชั่วคราวไปก่อน เพราะว่า ดีกว่าปล่อยตากแดดตากฝนต้น วินสันด่างเสียรูปเสียทรงไป ต้นหนึ่งแล้วนะมีข้างๆบ้านนู้นเนี่ยข้างๆซอกเนี่ยถ้าเกิด มีไม้มาเพิ่มก็เอาเข้าไปวางได้เพราะว่ากันทำสแลนกันหมดละ ทำง่ายๆนะสแลนกันขึ้นไป ประมาณ เกือบเกือบสองเมตร เกือบเกือบสองเมตร ง่ายๆขึ้นไป หย่อนมั่งตึงมั่งก็ แล้วแต่เรา มือสมัครเล่น ลงทุนไปค่าสแลนไปสามสี่ร้อยกับ ค่าลวดสามสิบห้าบาท เหล็กตั้งเสานี่ก็ เก็บเศษเศษ เศษเหลือใช้ที่ โรงงานให้ลูกน้องเชื่อมตั้ง ข้างก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ มาแค่นี้นะครับไว้เดี๋ยว มีความคืบหน้าอะไรจะรายงานมาใหม่สวัสดีครับ